เลยน่ะ
ครับให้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 เป็นเวียโดโลโรซา
อ่า
เราตั้งชื่อเลยครับเหมือนกับถนนที่พระเยซูแบกไม้กางเขน
อ่า เออ
แล้วท่านนายกคงคงเพราะว่าที่โบสถ์เนี่ยเรามีภาพ
เออ
station อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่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 เจอรูปสิบสี่ภาคอ่ะ
นั่นเราก็ทำ เราเราก็ทำเลยครับว่าถนนสายเนี่ยนะถ้าคุณจะจาริกบุญนะ
อ่า
นะเพราะอย่างยิ่งในวันอีสเตอร์
อ่า
ในวันปัสกาลเนี่ยคุณต้องมาเดินถนนสายนี้
อ่า อ๋อ
แล้วแล้วเรา rebuild ถนนเนี่ยนะอาจจะต้องทำเป็นหินปลอมอาจจะวาดรูปหรือเอาซื้อนะมาให้มันเป็น cobblestone
อ่า
เหมือนกับในโรมในกรุงโรม
อ่าอ่า
เหมือนกับเยรูซาเล็มย้อน
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าใครที่มาตรงเนี้ยเซลฟี่ได้ว่า
อืมอืม
เราย้อนเวลากลับไปสมัย สองพัน year สองพัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปีที่แล้ว โดยแต่ตกแต่งเฉพาะ section นั้นนะตกแต่งสองข้างถนน
ครับครับ ครับครับ
หน้าบ้านคนเนี่ยตรงกำแพงก็ทำให้มันเป็นเอ่อเป็นเหมือนหินสมัยกษัตริย์เดวิด
อืม ครับ อืมอืมอืม
คือเราย้อนกลับไปที่เยรูซาเล็มนะ
ครับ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 
แล้วก็ ท่านนายกก็มีป้ายเลยว่านี่ล้มครั้งที่หนึ่ง
อื
อ่า
ม
คือเป็น station เหมือนให้ให้ให้คนคาทอลิกเพราะผมผมศึกษาแล้วนะคาทอลิกในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากครับ
ใช่
แต่เขาไม่มีที่ไป
อ่าอ่าอ๋อ
คันจากไปอิสราเอลแล้วมันก็ไกลเกินไป
อ่าอ่า
แล้วมันก็ลำบาก
ครับครับ
ก็มาที่ท่าแร่ซะ
อ่า
นี่นี่คือเยรูซาเล็ม
อื
อ้าวก็ไหนๆเราเป็นคาทอลิกแล้วครับ
ม อ่า
เราก็เดินให้มันสุดซอยเลย
อืมอืม
แล้วเขาจะมาได้ทั้งปีครับ
อ่าอ่า
เออเทศกาลก็เยอะหน่อยแล้วโดยเฉพาะวันอีสเตอร์เนี่ยเราประกาศเลยครับ
ครับ อ่า อ่าอ่า
แล้วแล้วถ้าทำเสร็จนะเชิญท่านคาร์ดินัลมาเปิด เพราะประเทศไทยมีคาร์ดินัลสององค์
อ่า อืมอืม
ใช่ไหมครับก็เชิญสังฆราช
ครับ
มณฑลนั้นมณฑลนั้นมาเริ่ม
กิตติมศักดิ์คนหนึ่งใช่ไหม
ผมผมเป็นลูกศิษย์คุณพ่อบุญเลื่อนนะคุณพ่อบุญเลื่อนเพิ่งเสียอยู่ที่อุบล
อ๋อบุญเลยคือตาชูเลยเหรอ
เออไม่ใช่ครับบุญเลื่อนมั่นบุญเลื่อนมั่นทรัพย์ครับ
<laughs> อ๋อไม่รู้
นั่นบุญเลื่อนมั่นทรัพย์บุญเพราะคุณพ่อบุญเลื่อนเนี่ย
เออใช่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 
สอนผมร้องเพลงไอ้ที่ผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงเป็นเนี่ยเพราะคุณพ่อบุญเลื่อนเนี่ยเขาเป็นนักดนตรี
อ๋อเหรอ โอ้ อ๋อ
ตอนนั้นคุณพ่อบุญเลื่อนเนี่ยสอนดนตรีที่ดารุณาราชบุรี
อืมอืมอืม
เอ่อคุณพ่อบุญเลื่อนเนี่ยเป็นคนไทยนะแล้วล่าสุดมาเป็นสังฆราชที่อุบล
อ่า ใช่ใช่
แล้วท่านก็เสียนั่นแหละครับคือครูสอนดนตรีผม
อ่า อ๋อ อ๋อถ้าเป็นนักดนตรีด้วยเหรอ
โอ้ท่านท่านเป็นนักดนตรีท่านอ่านโน้ตออกก็
อ๋อเหรอ โอ้ โอ้
ก็ก็ท่านสอนผมนี่แหละครับ
อ๋อถ้าเล่นแอลแกนด้วยใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม
คือครั้นั้นผมก็เลยดูแล้วว่าถ้าท่านนายก เอ่อมีมีโอกาสเนี่ยนะ เอาถนนสายหนึ่งแล้วก็ขึ้นป้ายเลยนะว่าเวียโดโลโรซา
อืม อืมอืม
คนคาทอลิกเขาเข้าใจคำนี้ทุกคน
อ่าอ่า
ว่าเป็นเส้นทางวิบาก
อ่า
ถูกไหมครับภาษาไทยเราเรียกเส้นทางวิบากเป็นเวียโดโลซาแล้วก็ ตกแต่ง ให้มีจุดเซลฟี่
อืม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 
ตรงนี้เป็นจุดที่พระเยซูล้มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใช่ไหม
อืมอืม อ่าอ่า อ่าอ่า
จนกระทั่งถึงเมาท์โมเรีย
อ่า
ถูกไหมถึงถึงเมาท์เอ่อกันกันวาวันวาริโอ
อ่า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 ก็ ภูเขากาลวา
ก็เอาอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
แล้วเราก็สมมุติว่า เอ่อเริ่มต้นตรงนี้คราวนี้คนคาทอลิกที่มาเนี่ย
อืม
เขาก็จะอินกับบรรยากาศนี้มาเซลฟี่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าร้านกาแฟถ้าแถวนั้นมีร้านกาแฟนะให้ตกแต่งย้อนยุคถึงโลก
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ชมรมอารยธรรมสกลนครอาจารย์สันสนธิบุญโยธยานเป็นประธานชมรมผมก็เป็นรองประธานแล้วก็เลขาเป็นกรรมการด้วยวันนี้ได้มาขอเข้าพบท่านนายกเทศมนตรีท่าแร่ครับท่านดรพงษ์ศักดิ์ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ท่าน ครับ
ครับ
ท่านอาจารย์สันสนธิก็มานำเสนอการพัฒนาเมืองท่าแร่ให้ท่านนายกได้รับทราบท่านนายกก็เห็นดีเห็นงามด้วยและก็ปรากฏว่าเป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกันมีการศึกษาใกล้เคียงกันเพื่อนฝูงแล้วก็ท่านพระสังฆราชปัญญาก็รู้จักกันดีพี่สันนำเสนอกับท่านนายกยังไงครับ
ก็ ครับผมได้นำเสนอ เอ่อช็อตเด็ดครับว่า ไหนไหนท่าแร่เป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วเราต้องเดินให้สุดซอยด้วยการเนรมิตให้ท่าแร่เป็นเยรูซาเล็มตะวันออกครับ
ท่านนายกก็ได้คุยฟังรายละเอียดแล้วเป็นไงครับโครงการนี้
ครับ ก็ มีความประทับใจนะครับก็เป็นจุดประกาย ก็คิดว่าความฝันตรงนี้คงเป็นจริง ในไม่ช้าครับผม
ครับผมครับ
ก็ฝากความหวังไว้กับท่านสันด้วยและฝากความหวังไว้กับท่านวรวิทย์ด้วย ร่วมด้วยช่วยกันครับผมเพื่อให้บ้านของเรา
ครับครับยินดีครับท่านนายกครับ
ยินดีครับ
ครับผมขอบคุณ
ยินดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ชมรมอารยธรรมสกลนคร วันนี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมสันสนธิบุญโญทยานและอาจารย์วรวิทย์ตรงศิริจากชมรมอารยธรรมสกลนคร ได้เข้าพบหารือกับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่ครับ ท่านดรพงศักดิ์ศรีวรกุล เราได้หารือกัน ในเรื่องของการที่จะทำให้ ท่าแร่นั้นกลายเป็นจุดที่สนใจมากที่สุดของนักท่องเที่ยว ที่มีความดื่มด่ำกับวัฒนธรรมตะวันตกในเรื่องของโรมันคาทอลิก ท่าแร่นั้นเป็นชุมชนคาทอลิกใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ เพราะว่าเรามีประชากรที่นับถือศาสนาคาทอลิกมารวมตัวกันอยู่ในที่เดียวกัน เป็นชุมชนที่ใหญ่ ดังนั้นในเมื่อเราเป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว ผมมีความเห็นว่าเราต้องเดินให้สุดซอยครับ การเดินให้สุดซอยนั้นหมายถึงอะไร ไหนๆเราก็ชูประเด็นเรื่องของการแห่ดาว เรื่องของบรรยากาศแห่งวันคริสต์มาส นั่นคือส่วนหนึ่งของ ชุมชนคาทอลิกท่าแร่ ผมกับท่านนายกเทศมนตรีมีความเห็นว่าเราควรจะเพิ่มเติมแลนด์มาร์ค ให้เหมือนกับเยรูซาเล็มเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว เราน่าจะมีกิจกรรมที่สะท้อน เมื่อ สองพัน ปีของนครเยรูซาเล็ม ก็เลยตกลงกันว่าเราจะมีสมญานามใหม่ของชุมชนท่าแร่ว่า เป็นมหานครเยรูซาเล็มตะวันออก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า The East Jerusalem ก็ไหนๆที่กรุงเทพเนี่ยเรายังเรียกกรุงเทพว่าเป็นเวนิสตะวันออกได้ทำไมเราจะเรียก ชุมชนท่าแร่ว่าเป็นเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มตะวันออกไม่ได้ เพราะว่าที่นี่เรามีอุปกรณ์เรามีเรื่องราวเรามีแลนด์มาร์คที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วเราจะปรับปรุงถนนบางสายครับ ให้เป็นเหมือนกับถนนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเป็น cobblestone แล้วก็ตกแต่ง ทัศนียภาพสองข้างนั้น ให้เหมือนกับว่า ถ้าท่านมาที่นี่ ท่านหลุดเข้าไปใน กรุงเยรูซาเล็มเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว ท่านไปที่ร้านกาแฟ ท่านก็จะเห็นคนขายกาแฟแต่งตัวเป็นเหมือนกับโรมันในยุคนั้น ถ้วยกาแฟก็เป็นถ้วยเหมือนกับ The Holy Grail ก็เป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ เราทุกอย่างเราจะเอาบรรยากาศข้อมูล ในเรื่องของประวัติศาสตร์ เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเข้ามาเสริมให้บ้านท่าแร่นั้นมีเสน่ห์ และก็มีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์เราอาจจะมีเรือลำหนึ่งครับลอยอยู่ในทะเลสาบ ที่เราเรียกว่าเป็นทะเลสาบ The Galilee เอ่อ Sea of Galilee นั้นเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลมีเรื่องราวเกี่ยวกับคาทอลิกอยู่ที่นั่นมากมาย ทะเลสาบหนองหานนั้นเป็นตัวแทนของทะเลสาบแกลิลีเพราะมีโบสถ์คริสต์อยู่ริมฝั่งแม้กระทั่งตรงใกล้ๆกับประตูน้ำก็ยังมีบ้านจอมแจ้งที่มีโบสถ์คาทอลิกอยู่ตรงนั้นเราเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยครับที่มีโบสถ์คาทอลิกอยู่ริมทะเลสาบเหมือนกับ Saint Peter Church ที่ประเทศอิสราเอลอยู่ในทะเลสาบแกลิลี และเรายังมีปลาอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเรียกว่าปลานักบุญเปโตร ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Saint Peter Fish ซึ่งอยู่ในเรื่องราวของ The New Testament เห็นไหมครับว่าที่นี่เรามี story ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนอยู่แล้ว ทำไมเราจะไม่ทำให้เป็นเสน่ห์แห่งการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวที่ดีนั้นจะต้องมาได้ทั้งปีครับ ไม่ใช่มาเฉพาะเทศกาล เทศกาลเยอะหน่อย แต่ว่าทุกวันนั้นเรามาได้ทั้งทั้งปีสามารถเซลฟี่ได้ ว่าตรงนี้ย้อนยุคไปถึง สองพัน ปี เป็นบรรยากาศแบบนั้น จะมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวมาแล้ว ท่านจะประทับใจเหมือนกับที่ท่านหลุดเข้าไปในบรรยากาศเยรูซาเล็มเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว เชิญทุกท่านครับ ท่าแร่นครแห่งดวงดาว และเยรูซาเล็มตะวันออก